ใบงานที่ 3 หม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้ จุดประสงค์ 1. เพื่อศึกษาและปฏิบัติการต่อหม้อแปลงไฟฟ้าธรรมดาเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้ 2. หาค่าอัตราส่วนแรงดัน กระแสไฟฟ้า และกำลังไฟฟ้าในขดลวดกับกำลังด้านเข้าและด้านออกของหม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้ 3. เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์การรักษาระดับแรงดันและประสิทธิภาพหม้อแปลงธรรมดากับหม้อแปลงออโต้ การทดสอบเปิดวงจรหรือ Open Circuit Test หม้อแปลงแบบธรรมดา การทดลองแบบแยกขดลวดแบบเปิดวงจร เราจะได้ค่ากำลังไฟฟ้าที่ 14 วัตต์ แรงดันไฟฟ้า 220 วัตต์ กระแสที่ 0.171 แอมป์ และ RC ค่า RC หาได้จาก VOC กำลังสองส่วนด้วย POC เท่ากับ 3,457.14 โอห์ม XM หาได้จาก VOC ส่วน IOC sin เซตาอันนี้จะเป็นวงจรสมมูลขณะทดสอบแบบเปิดวงจรนะครับ เราจะได้ค่า RC และ JXM มาใส่ตรงนี้นะครับ การทดสอบแบบลัดวงจรหรือ Short Circuit Test หม้อแปลงแบบธรรมดา การทดสอบแบบแยกขดลวดแบบลัดวงจร เราจะได้ค่ากำลังไฟฟ้าที่ 15 วัตต์นะครับ ค่าแรงดันที่ 13 โวลต์ กระแสที่ 1.16 แอมป์ ได้ RC REQ หาได้จาก REQ แดเท่ากับ PSC ส่วน ISC กำลังสอง ได้เท่ากับ 11.15 โอห์มนะครับ XEQ หาได้จาก square root VSC ส่วน ISC ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย REQ กำลังสอง นะครับ จะได้เท่ากับ J 6.55 โอห์มนะครับ ส่วน ZEQ หาได้จาก REQ บวก XEQ นะครับ จะได้ 11.15 บวก J 6.55 โอห์มนะครับ เนื่องจากเครื่องมือวัดอยู่ด้าน primary ดังนั้นค่าพารามิเตอร์ที่ได้จะเป็นค่าพารามิเตอร์ของด้าน primary นะครับ นี่เป็นรูปวงจรสมมูล หม้อแปลงไฟฟ้าขณะทดสอบแบบลัดวงจรนะครับ เราจะได้ค่า ZEQ มาใส่ตรงนี้นะครับ วงจรสมมูลของหม้อแปลงไฟฟ้าแบบธรรมดานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง primary นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง secondary นะครับ ZEQ นี่หาได้จากการคำนวณของตารางที่แล้วนะครับ RC กับ JXM ก็เหมือนกันนะครับ การทดสอบเปิดวงจรหรือ Open Circuit Test หม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้ เราจะได้ค่ากำลังไฟฟ้าที่ 15 วัตต์นะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ 220 โวลต์ กระแสที่ 0.171 แอมป์นะครับ ค่า RC จะหาได้จาก VOC กำลังสองส่วน POC นะครับ จะเท่ากับ 3,226.62 เอ้ย .67 นะครับ โอห์ม ค่า XM หาได้จาก VOC ส่วนด้วย IOC sin เซตานะครับ เซตาหาได้จาก arc cos POC ส่วนด้วย VOC คูณ IOC นะครับ จะได้เท่ากับ 66.50 องศานะครับ และค่า XM จะได้เท่ากับ J 1402.9 โอห์มนะครับ เนื่องจากเครื่องมือวัดอยู่ด้าน secondary ดังนั้นค่าพารามิเตอร์จะเป็นค่าพารามิเตอร์ด้าน secondary นะครับ อันนี้จะเป็นวงจรสมมูลของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ขณะทดสอบแบบเปิดวงจรนะครับ เราจะได้ค่า RC กับ JXM มาใส่ตรงนี้นะครับ การทดสอบแบบลัดวงจรหรือ Short Circuit Test หม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ค่ากำลังไฟฟ้าที่ 0.15 วัตต์นะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ 1.6 โวลต์นะครับ กระแสที่ 0.108 นะครับ จะได้ค่า REQ นี่จะหาได้จาก PSC ส่วนด้วย ISC กำลังสองนะครับ จะได้เท่ากับ 12.86 โอห์มนะครับ ส่วน XEQ นี่จะหาได้จาก square root VSC ส่วน ISC ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย REQ นะครับ จะได้เท่ากับ J 7.36 โอห์มนะครับ ZEQ หาได้จาก REQ บวกด้วย XEQ นะครับ จะได้เท่ากับ 12.86 บวก J 7.36 โอห์มนะครับ เนื่องจากเครื่องมือวัดอยู่ด้าน primary นะครับ ดังนั้นค่าพารามิเตอร์ที่ได้จะเป็นค่าพารามิเตอร์ของด้าน primary นะครับ อันนี้จะเป็นรูปวงจรสมมูลของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ขณะทำการทดสอบแบบช็อตวงจรนะครับ จะได้ค่า ZEQ ที่หาได้มาจากการคำนวณเมื่อกี้นี้ มาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวงจรสมมูลของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง primary นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง secondary นะครับ หม้อแปลงธรรมดาแบบจ่ายโหลดนะครับ หม้อแปลงธรรมดาขณะจ่ายโหลด นี้เป็นแบบแยกกระตุ้นต่อโหลดนะครับ เราจะจ่ายโหลดที่ V2 no load ทำการวัด VP VS IP IS P in แล้วก็ V1 แดดนี้หาได้จากการคำนวณนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ VR 1 เปอร์เซ็นต์ VR 2นะครับ จากตารางพบว่า V2 no load ที่ได้จากการวัด มีความคลาดเคลื่อนจาก V1 ที่ได้จากการคำนวณนะครับ อันเนื่องมาจากปัจจัยต่างๆในการทดลองเช่น เครื่องมือวัดและแรงดันตกคร่อมในสายที่จุดอื่นๆ ไม่สามารถตรวจวัดได้นะทั้งหมดนะครับ No load เปอร์เซ็นต์ VR 1หาได้จาก V2 no load ลบ VS ส่วนด้วย VS คูณ 100 นะครับ ได้ 0% นะครับ ที่ 50% ของ IS นะครับ จะได้เท่ากับ 4.09% นะครับ ที่ 100% ของ IH นะครับ จะได้เท่ากับ 8.182% นะครับ หม้อแปลงธรรมดา จ่ายโหลด เปอร์เซ็นต์ VR 2หาได้จากวงจรสมมูลดังนี้นะครับ หาได้จาก V1 แดชหรือจุดตรงนี้นะครับ หรือหาได้จาก V2 ที่ตกคร่อมกับโหลดนะครับ กับสายส่ง ตรงนี้นะครับที่หาได้จาก IS คูณกับ ZEQ นะครับ หม้อแปลงธรรมดาขณะจ่ายโหลด ที่ 50% ของกระแส IS นะครับ V1 แดชเท่ากับ VS บวก IS คูณ ZEQ นะครับ จะได้เท่ากับ 226.72 เปอร์เซ็นต์ VR 2หาได้จาก V แดชลบ VS ส่วน VS คูณ 100 นะครับ ได้เท่ากับ 3.054% นะครับ ที่ 100% ของ IS นะครับ V1 แดชเท่ากับ VS บวก IS คูณ ZEQ เท่ากับ 234.67 โวลต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR 2เท่ากับ 6% นะต่อมาจะเป็นหม้อแปลงแบบออโต้จ่ายโหลดนะครับ แบบออโต้ขณะจ่ายโหลดนะครับ ที่ได้จะได้ดังตารางครับ จะมี V2 no load นะครับ V1 แดชที่ได้จากการคำนวณนะครับ แล้วก็มีโหลด จะมี หม้อแปลงขณะจ่ายโหลดนะครับ ค่าที่ได้จะได้ในตารางนะครับ ก็จะมี V2 no load V1 dash ที่ได้จากการคำนวณนะครับ แล้วก็มี low V low volt V high volt I low volt I low volt แล้วก็ IC นะครับ แล้วก็ P in แล้วก็ PW นะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ VR1 เปอร์เซ็นต์ VR2 นะครับ จากตารางนะครับ พบว่า V2 no load ที่ได้จากการวัด มีความคลาดเคลื่อน จาก V1 ที่ได้จากการคำนวณนะครับ อันเนื่องมาจากปัจจัยต่างๆ ในการทดสอบเครื่องมือวัดและการตกข้องในสายที่จุดอื่นๆ ที่ไม่สามารถตรวจวัดได้ทั้งหมดนะครับ คำนวณขณะ no load นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR1 หาได้จาก V2 no load ลบ VS ส่วน VS คูณ 100 นะครับ ได้เท่ากับ 0% นะครับ ที่ 50% ของ IS นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR1 ได้เท่ากับ 7.27% นะครับ ที่ 100% ของ IH นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR1 ได้เท่ากับ 12.73% นะครับ ที่ 50% ของ IS นะครับ V1 dash เท่ากับ VS บวก I NZEQ นะครับ ได้เท่ากับ 228.41 นะครับ โวลต์ เปอร์เซ็นต์ VR2 ได้เท่ากับ 3.82% นะครับ ที่ 100% ของ IH V1 เท่ากับ VS บวก IS คูณ ZEQ นะครับ เท่ากับ 234.04 โวลต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR2 เท่ากับ 6.38% นะครับ คำถามท้ายบท อธิบายการต่อหม้อแปลงไฟฟ้าแบบแยกขดเป็นหม้อแปลงแบบออโต้ แสดงรูปการต่อ ทั้งสองแบบ แปลงขึ้นและแปลงลง <coughs> การต่อหม้อแปลงแบบแยกขดเป็นหม้อแปลงแบบออโต้คือการนำขดลวดของหม้อแปลงมาต่ออนุกรมกันนะครับ โดยใช้ขดลวดที่เป็นทั้งขดปฐมภูมิและขดทุติยภูมิ แล้วต่อออกไปใช้งานตามต้องการนะครับ 2. ขั้วหม้อแปลงมีความสำคัญต่อการ ต่อหม้อแปลงแบบออโต้หรือไม่ ถ้าหากต่อผิดจะเกิดผลอย่างไร ขั้วหม้อแปลงมีความสำคัญสำหรับการต่อหม้อแปลงแบบธรรมดาเป็นหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ เป็นอย่างมาก เนื่องจากการต่อใช้งานหม้อแปลงออโต้สามารถต่อได้ทั้งแบบแปลงขึ้นและแปลงลงนะครับ การต่อนั้นจะดูที่ขั้วนะครับ ของหม้อแปลง โดย หากต้องการต่อเป็นแบบแปลงขึ้นให้นำขั้วสายต่อปลายสายนะครับ และหากต้องการต่อแบบแปลงลงให้นำ ขั้วสายต่อ หรือปลายสายถ้าหากให้ต้องการนะครับ และหากนำไปใช้งานก็จะเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์อื่นได้นะครับ 3 แสดงวงจรสมมูลและพารามิเตอร์ของหม้อแปลงแบบแยกขดเมื่อย้ายไปทางด้านจ่ายโหลด อันนี้ก็จะเป็นฝั่งโลโวลต์เมื่อทำการย้ายจ่ายโหลดครับ <coughs> อันนี้คืออัตราส่วนหม้อแปลงนะครับ ก็จะได้จาก 220 หาร 380 เท่ากับ 0.5789 นะครับ ส่วน RC ได้เท่ากับ RC กำลังสองนะครับ มันจะได้ 1315.9 โอห์มนะครับ ส่วน XM ได้เท่ากับ XM ส่วน A กำลังสองนะครับ ได้เท่ากับ J 4145.11 โอห์มนะครับ 4 แสดงวงจรสมมูลและพารามิเตอร์ของหม้อแปลงแบบออโต้เมื่อย้ายไปทางด้านจ่ายโหลดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ หาเหมือนกัน ก็จะได้อัตราส่วน 220 หาร 380 นะครับ เท่ากับ 0.589 นะครับ RC แดจะหาได้จาก RC ส่วน A กำลังสองนะครับ จะได้ 9,628.25 โอห์มนะครับ XM แดหาได้จาก XM ส่วน A กำลังสองเท่ากับ 4,186.2 โอห์มนะครับ 5. จงแสดงการคำนวณและวิเคราะห์หาค่าการรักษาระดับแรงดันของหม้อแปลงแบบแยกขดนะครับ คำนวณตอน no load นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR 1 V2 no load ลบ VS ส่วน VS คูณ 100 นะครับ ได้ 0% นะครับ ที่ 50% ของ IS นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR 1 เท่ากับ 4.09% นะครับ ที่ 100% ของ IH เปอร์เซ็นต์ VR 1 เท่ากับ 8.182% นะครับ 6. จงแสดงการคำนวณและวิเคราะห์หาการรักษาระดับแรงดันของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ตอน no load ครับ เปอร์เซ็นต์ VR 1 เท่ากับ 0% นะครับ ที่ 50% ของ IS นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR 1 เท่ากับ 7.27% นะครับ ที่ 100% ของ IH เปอร์เซ็นต์ VR 1 เท่ากับ 12.73% นะครับ 7. จงเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ VR ของหม้อแปลงแบบแยกขด กับแบบออโต้นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR 1แบบแยกขดลวดนะครับก็จะได้ 0 4.09 8.182 นะครับ เปอร์เซ็นต์ VR 1แบบออโต้นะครับก็จะได้ 0 ได้ 7.27 นะครับ ได้ 12.73 นะครับ จากตารางนะครับจะเห็นได้ว่าหม้อแปลงแบบแยกขด มีเปอร์เซ็นต์ VR น้อยกว่าหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ นั่นก็คือหม้อแปลงแบบ แยกขดมีความสามารถในการรักษาระดับแรงดันได้ดีกว่านะครับ 8. พิกัดของขดลวด SW SI และ SO คืออะไร SW คือกำลังในขดลวดทั้งสองขดที่อนุกรมกันนะครับ SO คือกำลังไฟฟ้าด้าน Output นะครับ SI คือกำลังไฟฟ้าด้าน Input นะครับ 9. จงเปรียบเทียบอัตราส่วนของ SO ส่วน SW และ SI ส่วน SW นะครับ <coughs> หม้อแปลงออโต้ให้จ่ายโหลดความต้านทานที่กระแส 50% และ 100% ของพิกัดโดยให้ VS มีค่าคงที่ IS นะครับตอน No Load นะครับ มีค่าเท่ากับ 72.98 นะครับ ที่ 50% ของ IS ได้ 176.4 นะครับ ที่ 100% ของ IH ได้เท่ากับ 351.48 นะครับ ของ SO นะครับ No Load ได้ 55 นะครับ ที่ 50% ของ IH ได้ 145.2 นะครับ ที่ 100% ของ IH ได้ 288.2 นะครับ ที่ SW No Load ได้ 34.2 นะครับ ที่ 50% ของ IH ได้ 89.892 นะครับ ที่ 100% ของ IH ได้ 176.195 นะครับ ที่ 100% ของ IH นะครับ SO ส่วน SW เท่ากับ 1.6368 นะครับ ที่ SW ที่ SI ส่วน SW เท่ากับ 1.9948 นะครับ 10. เปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของหม้อแปลงแบบแยกขดกับหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ หม้อแปลงแบบแยกขดข้อดี กาวระหว่างปฐมภูมิกับทุติยภูมิแยกกันนะครับ หากเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้ารั่วจะไม่ดูด หากไม่สัมผัสครบวงจรนะครับ มีคลื่นรบกวนที่มาจากระบบไฟน้อยกว่านะครับ ใช้กับเครื่องมือมีความละเอียดสูงรวมถึงด้านความปลอดภัยจะดีกว่าแบบออโต้นะครับ ข้อเสีย พิกัดของหม้อแปลงจะน้อยกว่าหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ มีราคาสูงกว่าแบบออโต้นะครับ และมีขนาดใหญ่กว่า